ซีพฤกษ์พานิชนักแสดงดาวรุ่งที่กำลังได้รับความรักอย่างมากมายจากแฟนๆ และผู้ชมซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อในบทของกิเลนหวัง หรือเฮียเหลียน หนุ่มนักธุรกิจมาดนิ่ง แต่กุมหัวใจผู้ชมไว้ได้อยู่หมัดสำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงของซีพฤกษ์นั้น เขามีจุดเริ่มต้นในช่วงเรียนมหาวิทยาลัย โดยวนเวียน cast งานอย่างต่อเนื่อง และในเวลาต่อมา เขาได้ร่วมทีมเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทำรายการท่องเที่ยว และให้ความบันเทิงทาง YouTube Channel ของดูมันดิ ซึ่งเป็นต้นสังกัดของเขาด้วยเช่นกันครับ แม้ในช่วงแรกๆ ซียังต้องปรับตัวเพื่อทำงานเป็นทีมเวิร์กและพยายามหา character ที่มีความดึงดูดน่าสนใจ แต่ก็ยังมีความเป็นตัวเองอยู่ด้วย อาจจะต้องใช้เวลาอยู่บ้าง แต่เขาต้องค่อยๆเรียนรู้การทำงาน และพัฒนาศักยภาพของตนเองในด้านต่างๆ อยู่เรื่อยมา จนได้รับการยอมรับในฝีมือมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นเขาได้เข้าสู่เส้นทางอาชีพนักแสดงเต็มตัวในซีรีส์ชูก้าคาเฟ่เปิดตำรับรักนายหน้าหวานในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนจะลับคมฝีมือต่อใน Why Are You the Series เพราะรักใช่เปล่า และ You Never Eat Alone พร้อมเป็นนักแสดงรับเชิญในละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซีพฤกษ์ก็เผยให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นนักแสดงมืออาชีพได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งยังสามารถเดินเข้าไปอยู่ในใจผู้ชมได้อย่างสง่าผ่าเผย โดยเริ่มที่ผลงานแรกของปีอย่าง เพลงบินใบงิ้ว ที่เขารับบทแจกัน ที่เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญของละครเรื่องนี้ ตามมาด้วยผลงานใหม่แกะกล่อง Remember สิบห้า ซีรีส์รสชาติใหม่ของวงการบันเทิงไทยที่สร้างความสนุกให้ผู้ชมได้เป็นอย่างดีครับ อีกหนึ่งผลงานที่สามารถยกให้เป็นงาน masterpiece ของเขาได้เลย นั่นก็คือ นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ที่การแสดงของซีเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง และได้รับคำชื่นชม ว่าเขาสามารถถ่ายทอด character และตัวตนของเฮียเหลียน ได้เหมือนเดินออกมาจากหนังสือนิยายจริงๆ และในทุกครั้งที่ซีรีส์ on air แฮชแท็กของเรื่องนี้ก็พุ่งขึ้นสู่อันดับต้นๆใน Twitter ทุกครั้งครับ โดยสิ่งที่ทำให้ซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนั้น นอกจากจะประกอบไปด้วยทีมนักแสดงที่ถอดแบบมาจากนิยาย รวมไปถึงการเล่าเรื่อง dialogue และการถ่ายทอดที่สามารถจับใจผู้ชม รวมไปถึงงาน production และรายละเอียดต่างๆ ที่เป็นการทำงานร่วมกันของคนเบื้องหน้าและเบื้องหลัง โดยมีเป้าหมายเดียวกันแล้ว และอีกหนึ่งปัจจัยหลักคือ เคมีที่เข้ากันของนักแสดงที่ประสานกันออกมาเป็นรสชาติที่กลมกล่อม โดยในเรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนั้น ซีเล็งเห็นความสามารถของนุนิวที่โดดเด่นทั้งการร้องเพลงและการแสดงของรุ่นน้องคนนี้ เขาจึงแนะนำ option หัวเรือใหญ่ของดูมันดี และมันดีเวิร์กให้นุนิวมารับบทหนูเกื้อเคียงข้างเฮียเหลียน ซึ่งสายตาที่เฉียบแหลมของซีในวันนั้นบวกกับศักยภาพของคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ดี ก็ส่งให้นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อได้รับความรักจากผู้ชมอย่างล้นหลามในวันนี้ครับ หากไล่เรียงจากทุกๆผลงานการแสดงของซีแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าซีเป็นนักแสดงที่เปิดรับทุกโอกาสที่เข้ามา รวมถึงทุกๆบทบาทที่เขาได้พัฒนาฝีมือและเป็นซีพฤกษ์ที่มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นจึงได้ผลลัพธ์เป็นผลงานการแสดงที่หลากหลายทั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเรียนรู้จากการทำงานในสายตานักแสดงเท่านั้นเขายังเผยว่าทุกๆงานไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบหรือการให้สัมภาษณ์รวมถึงการไปออกงานอีเวนต์และงานอีกมากมายในวงการบันเทิงต่างก็เป็นโอกาสดีๆที่เขาจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับได้เรียนรู้การทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังจากคนที่ได้พบเจอรวมไปถึงการเรียนรู้การอยู่ในสังคมและประสบการณ์เหล่านี้จะทำให้เขามองเห็นโลกได้กว้างยิ่งขึ้นนอกจากนี้ซีก็ยังเป็นคนที่เปิดใจรับคำแนะนำจากเพื่อนมาพัฒนาและสร้างสรรค์ผลงานตนเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอีกด้วยครับนับว่าซีพฤกษ์เป็นนักแสดงที่ผ่านการเจียระไนด้วยประสบการณ์และในวันนี้เขาก็เปล่งประกายในฐานะอีกหนึ่งดาวรุ่งที่มีความสามารถที่น่าจับตามองจริงๆครับ